มาค่ะ วันนี้จะมาเก็บ มะระนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ามะระขี้นกนะคะ ซึ่งจะเป็นมะระพันธุ์ที่เป็นลูกเล็กๆนะคะ เขาจะเกิดขึ้นทั่วไปนะคะ ตามธรรมชาติ ลูกเขาจะเล็กๆ แต่อันนี้คือเขายังไม่ได้เป็นลูกนะคะ สามารถเก็บยอดไป ต้มได้นะคะ อ่ะดูนะคะ นี่ก็คือยอดอ่อนนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ยอดอ่อน นะคะ สามารถเอาไปลวกกินกับน้ำพริกได้นะคะ เอาหาลูกเขาโอ้ยเจอแล้วทุกคนจ๋ามาดูใกล้ๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นี่นี่ โอ้ยมีลูกสุกด้วยค่ะทุกคน นี่มาดูใกล้ๆค่ะ มามามาดูใกล้ๆนี่นะคะ นี่คือลูกที่ยังอ่อนและลูกที่ กำลังสุกนะคะ น้ำลายไหล เห็นแล้วน้ำลายไหล อยากกินอยากกินนะคะ นี่จ้ะทุกคน นี่ค่ะ นี่นะคะ เวลาเราเอาไปต้มนะคะ เขาจะเหลือความขมแค่นิดเดียวนะคะ เป็นผัก ริมรั้วที่ปลอดสารพิษนะคะ รับประทานได้นะคะ ดีต่อสุขภาพค่ะนะคะ ทุกคน ดูอีกก่อนดูอีกก่อนมีอีกไหมอุ้ยทุกคนจ๋ามาดูนี่ค่ะ มาดูลูกที่เขาสุกแล้วเขาจะแตกแบบนี้นะคะ แล้วก็เมล็ดเขาจะร่วงลงนี่ค่ะ เห็นไหมคะทุกคน นี่คือลูกที่สุกแล้วนะคะ แล้วก็มีเมล็ด เดี๋ยวเขาร่วงลงเขาก็จะเกิดนะคะ โอ้ย ได้อาหารชั้นเลิศแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็ <laughs> ลูกสุกนะคะ เมล็ดเขาร่วงหมดแล้วนะคะ นี่นะคะ ได้แล้ววันนี้นะคะ โอ้สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมคลิปนี้จนจบค่ะ สวัสดีค่ะ